เฮ้ย เฮ้ย ปลดเอ้ย ปลด ไอ้ดื้อ มาหลับนอนคิง นั่น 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 เนอะ โอ้ โอ้ นี่เอ้ย
ปล่อยมันอู้ ให้มันอู้ ปล่อยมันอู้
เฮ้ย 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 ไปหลับดู ไป ไปไอ้ขี้ดื้อ หลับเลย ตุ้ม เอาเต้นนะ เต้นนะ ตุ้ม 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 เอ้า ตุ้ม อึ๊บ ตุ้ม ไอ้ดื้อ ดื้อเอ้ย ไอ้ดื้อ ไอ้ปลดดื้อ ไอ้ปลดดื้อ ปลดดื้อเอ้ย เอาเย้ยหลับอย่างก่อนนี่ เย้ยหลับแล้วเด้อ เย้ยหลับแล้วเด้อ มันเป๋นหยังบ่หลับ หืม เป๋นหยังบ่หลับเนี่ย กี่โมงกี่ยามละ หลับดู เย้ยหลับแล้วเด้อ อย่าไปนั้นนะ คิงนั่นโดนเตะถึงรอบมาจ๋ำได้เหรอ ดู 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 โอ้ <coughs> มันกิ๋นนม ยืนเขย่าขวดไก่ปลด เย้ยตื่นมาเต๊อะนา คิงโดนแน่ เย้ยตื่นมาเต๊อะนา คิงโดนแน่ เบิดอะ โดนถึงสองกั๋นปู้นเนาะ มันก่อ มันก่อเย้ยก่อเนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาหน้ามันดอก โอ้ เหม็นไข่เขาดอก มันดังจ่องระวังนะ เขาว่านะ คนจะไหนเขาว่า เขาปากมันดอก ด่าเช็ดนั่นน่ะ คนจะไหนเขาว่า กั๋วก่อ เอ้ย บ่กั๋วไอ้ เอ้ย เย้ย ตื่นกันบ่เย้ย ตื่นกันบ่ เอ้ย เย้ย ตื่นมาเต๊อะนา คิงโดนแน่ปลด เย้ย ตื่นมาเต๊อะนา คิงโดนแน่ เนาะ เย้ย ตื่นคิงโดนแน่ปลด เย้ย ตื่นคิงโดนแน่ นี่บ่สุดหนึ่งเตี้ย ตะหน้า บ่ตะหน้าเที่ยงคืนค่อยตื่นนะ เสร็จไหนคิง นี่หันก่อ กั๋วก่อเนี่ย คิงกั๋วก่อเนี่ย คอเนี่ย กั๋วก่อ เจ้าแม่น้ำหัวเนี่ย คิงกั๋วก่อ มือมึงอะ เอาละมือขู่ซื่อนะ ทุกคน <laughs> เฮ้ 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 มึงโดนแน่ ปด เดี๋ยวมึงโดนแน่ เดี๋ยวมึงโดนแน่ ปด นะ เจ้าแม่คือนะ มึงอะ คือนะ เออ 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 ถามได้ คิงกั๋วเย้ยก่อ กั๋วก่อ กั๋วก่อ ว่าถามแน่ กั๋วก่อ มึงคอหน้าเจ้าแม่แน่ ปด ปด มึงกั๋ว น่ากั๋วนี่เนี่ย เนาะ น่ากั๋วนะเย้ยเนาะ เฮ้ เออ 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 จุ้ย เออ เดี๋ยวก่อนมึง <laughs> เดี๋ยวก่อน โปดโดน โปดโดนแน่ โปด โดนแน่ โปด อันเดียวนะ นี่ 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 นี่กะ อันนี้กะดื้อ อันนี้กะโดนแน่ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงโดนแน่ โปด ต้มเลย เออ เดี๋ยวเจ้าแม่ตื่นมาตั้งแน่ ตะกี้ไอ้ขู่ครั้งแรกอะนะ คือแล้วนะ เออ เอาแฮง เออ เอาแฮง เออ เอาแฮง เออ เจ้าแม่ตื่นมาตั้งแน่ เดี๋ยวก่อน เฮียคิงตื่นมาตั้งแน่ ปด <laughs> 5 ทุ่มนี่มันไม่ยอมหลับยอมนอนแต่ โดนแน่แน่ คิงโดนแน่ ปด คิงโดนแน่ เอ้ย นี่เหรอ อยากลองของนะ เฮ้ย เอาละ เอาละ เออ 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 ถ้าคิงโดนด่า คิงห้ามเงียบนะ คิงเถียงนะ เอาบ่ เอาก่อ เอาก่อ ให้ยายด่าคิงอะ ยายด่าคิง คิงนะ เออ ห้ามเงียบนะ โอเคเหรอ ห้ามเงียบนะ เดี๋ยวโดนแน่ ปด เจ้าแม่หลับอยู่ ปด ใจเย็น ใจเย็นๆ เนาะ ใจเย็นๆ เด้อ ลูกพี่เด้อ เจ้าแม่ตื่นมาตั้งแน่ เดี๋ยวคิงโดน ปด เดี๋ยวคิงโดน ไปหอมแก้มเย้ยไป เนาะ หอมแก้มเย้ยก่อ หืม ให้ปี้หอมแก้มเย้ยเนาะ เนาะ เนาะ หอมแก้มเย้ย ไป เอ้ย เสือลายหลวงอะ คิงหันก่อ ตางซ้ายขวา ซ้ายมือคิงคือใผเขาว่าล่ะเนาะ เออ แล้วมือ จ๋ำได้ก่อ ฟังแล้วโดนไปน่ะ คลิปนั้นจ๋ำได้ก่อ ว่ามึงบ่จ๋ำได้อีบลาไปกะ เดี๋ยว <laughs> เย้ย โปดเย้ยเด้อ เย้ย โปดนั้นเด้อ อ๋อ คิงบ่ต้องคือ คือ คือ อะ โปด คิงโดนแน่ๆ เนาะ โดนแน่ เย้ยตื่นมาคิงโดนแน่ๆ บ่ต้องกั๋ว โปด คิงผ่อเย้ยคิงน่ะ โอ้โห ผ่อหน้ามันดู ดู โอ้ เต็มจอเนี่ย หันก่อเนี่ย โอ้โห ผ่อหน้า คิงบ่กั๋วดิ กั๋วก่อ กั๋วก่อ หืม คิงกั๋วเย้ยก่อ เอาเต้นแล้ว เต้นแล้ว ตึง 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 เย็นก็รับดึงเหรอ อ๋อ
ดีดเลยอะ
แล้วกี้ไข่ไห้ ไห้เซ็กอะ อารมณ์ดีอี มีได้ มันได้เอ๊ะละกะ ได้เอ๊ะละอี เอ๊ะ เอ๊ะละกะ อารมณ์ดีกะปด หืม เอ๊ะ อารมณ์ดี แต่ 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 หมดดีหมดฮ้ายก็ดีคิงเนาะ ปดเนาะ แม่นก่อ แม่นก่อ เออ เออ ดื้อ ดื้อหลงนะ เอา เอา หมดดีอะ ดู ดู ไปหลับไป ไปหลับ หลับ คิงเป๋นหยังกิ๋นนมนี่ลืมเขย่าขวดกะ หืม ลืมเขย่าขวดแต่ แม่นก่อ ดู เฮ้ย หาวอ่ะ โปรดเด้อ หลับมาเด้อ เล่นคนเดียวเด้อ เด้อ เล่นคนเดียวเด้อ ขึ้นเสียงแหละ เฮ้ย ก่อน เย้ตื่นก่อน คิงโดนแน่ๆ เล่นคนเดียวได้ก่อ อยู่คนเดียวได้ก่อ หืม ขี้ย้านต๋าขาวอ่ะ คิง คนขี้ย้านต๋าขาวเนี่ย เนาะ ขี้ย้านต๋าขาว เอ้ย ขี้ย้านต๋าขาวแต่ หืม บ่หลับละเด้อ เล่นคนเดียวเด้อ เด้อ เย้หลับละ นั้นนะ